สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมนายอับดุลครับสามารถตอบคุณได้ทุกอย่างถ้าคุณอยากรู้ว่าทำเลไหนเด่นคุณรู้เปล่า ถ้าไม่รู้ดูรายการนี้หรือว่าโครงการไหนเด่นคุณรู้ไหมถ้าไม่รู้ดูรายการนี้เดี๋ยวอับดุลแอนดี้เข็มมุกคนนี้จะบอกให้คุณเองครับกับ Home Buyers Guide นั่นเองครับแต่ก่อนอื่นเลยถามคุณก่อนดีกว่าครับว่าไหนสารภาพมาเลยว่าใครยังไม่ได้มีโอกาสไปใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงบ้างครับ ผมไงครับ <laughs> นะมีแต่ขับผ่านอย่างเดียวเลยนะครับแต่ต้องบอกงี้ครับว่าในปีนี้ในจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้ากับ MRT นั้นยังไม่สมบูรณ์ปีหน้าถึงจะเสร็จถ้าไม่เชื่อฟังทางนี้ครับ เรื่องมันก็คือว่าอย่างนี้ครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูนเขาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการมาได้1เดือนเต็มๆแล้วนะครับซึ่งก็อาจจะมีสะดุดขลุกขลักกันบ้างนะครับเพราะเส้นทางยังไม่เชื่อมต่อกับ MRT บางซื่อนั่นเองครับซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงหนึ่งสถานีจากเตาปูนไปถึงบางซื่อเนี่ยเขาอยู่ในเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินบางซื่อท่าพระครับซึ่งมีกำหนดการสร้างเสร็จนะครับในปี 2563 โน่นเลยครับและเพื่อแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดกระทรวงคมนาคมนะครับก็เลยใช้วิธีพิเศษให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการล่วงหน้าเฉพาะในส่วนหนึ่งสถานีไปก่อนนะครับและก็มีไทม์ไลน์ออกมาแล้วนะครับว่าการเชื่อมต่อเตาปูนบางซื่อจะเปิดให้บริการในเดือนมีนาคม 2560 ครับที่จะถึงนี้อุ้ยนี่หมายความว่าเป็นข่าวดีเลยนะเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย รถไฟฟ้าสายสีเขียวม่วงน้ำเงินนี่เขาสร้างเสร็จไปหมดแล้วแถวนั้นเนี่ยราคาที่ดินก็ขึ้นปรี๊ดเลยทีเดียวนะฮะก็พลาดไปแต่ต้องบอกว่า Home Buyer เนี่ยก็พาไปดูหลายต่อหลายโครงการแล้วแถวนั้นนะฮะพลาดไปแล้วไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่ได้แต่เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีที่ไหนที่รถไฟฟ้ายังสร้างไม่เสร็จหรือยังไม่มาบ้างเนาะถ้าอยากรู้นั้นตามไปดูครับ
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย โมทีฟคอนโดพร้อมอยู่เปิดรับทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณคุ้มกว่าใครให้มากกว่าแต่งครบเริ่ม 2,290,000 บาท คาซารูน่าเมสโตคอนโดหรู 31 ชั้นติดเซ็นทรัลชลบุรีสระว่ายน้ำชั้น 27 ที่จอดรถ 100% เริ่ม 1,600,000 บาท
สถานีต่อไป next station มินบุรี โอ้ยแหมเสียงนี่พอได้ไหมครับแค่คิดก็อิจฉาแล้วนะเนี่ยพี่น้องชาวรามอินทรามินบุรีเพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูของเรานั้นแครายมินบุรีเขามีการคืบหน้าครับมาอัปเดตให้ชื่นใจเป็นระยะระยะเลยทีเดียวครับอย่างล่าสุดก็ผ่านขั้นตอนการเปิดขายซองประมูลก่อสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็มีบริษัทเอกชนทั้งไทยและต่างชาติครับเขาให้ความสนใจเยอะเลยทีเดียวครับโดยขั้นตอนต่อจากนี้ครับในเดือนพฤศจิกายน 2559 ก็จะมีคัดเลือกผู้รับเหมาก่อสร้าง แล้วเริ่มสร้างในเดือนพฤษภาคม 2560 และคาดว่าจะเปิดบริการให้พวกเราคนไทยครับได้ใช้กันในปี 2563 ครับตัวรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่นะครับมีระยะทางประมาณ 34.5 กิโลเมตร ก่อสร้างเป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลยกระดับตลอดสาย เริ่มจากบริเวณแยกแคราย วิ่งบนถนนติวานนท์ผ่าน 5 แยกปากเกร็ด ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนรามอินทรา และสุดเส้นทางที่มีนบุรี จะมีสถานีทั้งหมด 30 สถานีด้วยกันครับ และยังมีสายสีส้มครับ ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีเข้ามาเสริมให้อีกด้วยทำให้มีนบุรีนั้นในอนาคตจะเป็นศูนย์กลางทั้งการเดินทางและการค้าที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนพื้นที่ตามแนวถนนรามอินทราและถนนที่อยู่ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นพระยาสุเรน นิมิตรใหม่หทัยราษฎร์ตอนนี้เห็นชัดได้เลยนะครับว่าจะเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่กำลังเติบโตทั้งทาวน์โฮมบ้านแฝดบ้านเดี่ยว อยากเลือกอะไรตามใจชอบเลยครับ อย่างตอนนี้นะครับทาวน์โฮม2ชั้นถูกสุดเลยนะ ก็สัก 1.5 ถึง 1.6 ล้านบาทขึ้นไปครับ ส่วนบ้านแฝดก็ 2 ล้านกว่าบาทครับ ส่วนบ้านเดี่ยวเริ่มจาก 3-4 ล้านบาท แต่อย่าลืมนะครับ นี่คือราคาเริ่มต้นสำหรับโครงการที่อยู่ในซอยลึกๆเท่านั้น ถ้าเป็นโครงการที่เดินทางสะดวกมากขึ้น ใกล้ถนนใหญ่มากขึ้น ราคาบ้านทุกๆประเภทก็จะเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้อีกครับ โอ้โห นี่รถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ขอบอกเถอะครับ ถ้าเมื่อไหร่เสร็จแล้วก็ โอ้พระเจ้า โอ้ my god รามอินทรามีนบุรีครับ กับบ้านจัดสรรราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงแล้ว จัดสักหนึ่งหลังไหมครับ สนใจไหมโฮมช้อยแรกของแอนดี้วันนี้ครับ จะพาคุณเนี่ยไปหาบ้านจัดสรรที่แบบบ้านหลังใหญ่ๆ พอที่จะรองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวแบบบิ๊กบึ้มที่ไหนสักครู่เดียวเดี๋ยวเจอกัน
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย สิรินเฮาส์บางนา บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ ราคาเริ่มต้น 2,850,000 บาท โทร 1622 ฟอเรสสาทรเรสซิเดนต์คอนโดพร้อมอยู่เฟอร์ครบชุด โทร 0841416456
โอ้โห มาถึง Home Choice แรกของเราคุณผู้ชมครับ สวยมาก ๆ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Milton Residence รามอินทราครับ ที่ความรู้สึกของผมนะ ผมว่านี่เป็นบ้านแบบสไตล์แบบอเมริกันมาก ๆ นะฮะ เป็นอเมริกัน luxury ถ้าคุณได้มีโอกาสไปแถวแคลิฟอร์เนียเนี่ย feel แบบประมาณนี้เลย แต่คนรวยเขาอยู่กัน แต่ที่นี่คนไทยทุกระดับสามารถอยู่กันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอ้โห แต่เดี๋ยวก่อนนะเจ้าของบ้าน คุณปุกอยู่ไหมเนาะ
คุณแอนดี้
อ้าวคุณปุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
นี่แหละครับเจ้าของ ขอบคุณมากมากครับ
<laughs>
นี่เป็นหนึ่งโครงการที่เข้ามาแล้วโดนใจมาก โอ้โห นี่แค่แบบรอบนอกของบ้านนะ ยังสวยได้ขนาดนี้ คอนเซปต์ที่นี่จริงๆแล้วคืออะไรฮะ
คอนเซปต์ที่นี่เนี่ยเราตั้งใจออกแบบบ้านที่ผสมผสานระหว่างสไตล์อเมริกันที่หรูหรา
อืม ครับ ใช่ไหม
คือเดี๋ยวเข้าไปจะเห็นว่า space มันจะใหญ่มาก
อื
ดูสบายกว้างขวางค่ะ
ม ครับผม
แต่เราก็ผสมผสานความอบอุ่นในการอยู่อาศัยแบบ tropical จะเห็นว่าเรามีลูกเล่น มีระเบียงหน้าห้องนอน มีชาน
อ่า
มีเฉลียง
ว้าว
เราก็เลยนิยามสไตล์ใหม่ของเราว่าเป็น American Luxury Comfort
ผมอดใจไม่ไหวอยากเข้าไปดูมากเลยฮะ
ค่ะ
เข้าไปดูไหมฮะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยครับ มา
ค่ะ
เฮ้ย ว้าว ที่จอดรถนี่จอดได้กี่คันครับเนี่ย
ที่จอดรถเนี่ยจอดได้ 2 คันบวกบวก Milton Residence เนี่ยเราให้ที่ดินที่ 75 ตารางวาขึ้นไป ดังนั้นน่ะจากตรงตัวบ้านจนถึงรั้วหน้าบ้านน่ะมันจะจอดรถได้
อ๋อ ครับ
4 คันเลย
เดี๋ยวก่อนไปขออนุญาตเดินชมสวนหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
มาเรามาดูที่สวนก่อนดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณแอนดี้ดูอย่าง
โอ้โห
space ตรงหน้าบ้านเนี้ยค่ะ ก็จะไม่มีโครงการไหนที่มี space แบบนี้ อันนี้เป็น space เฉพาะตัวที่แบบมันทำให้บ้านดูหรูหราโอ่อ่าสูงโปร่ง
ถูกเลย จริงๆ ครับ
แล้วก็เรายังใช้ประโยชน์ในการเป็นที่นั่งเปลี่ยนรองเท้าหรือพักรอก่อนเข้าบ้านได้ค่ะ
อืม
สำหรับสวนของโครงการ Milton Residence เนี่ยสวนแต่ละหลังที่เราเปิดขายตอนนี้เราจะให้ดีไซเนอร์ดีไซน์เป็นพิเศษสำหรับหลังนั้นๆ
ครับ
ดังนั้นสวนทั้ง
อืม
9 หลังที่เราขายเนี่ย
จะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
โอ้ เลิศ เลิศมาก เลิศมาก
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ
สวยจริง
terrace ที่เชื่อมต่อกับ ส่วนกินข้าวภายในบ้าน
ๆอืม
ก็สามารถออกมาใช้ประโยชน์
ครับ
เชื่อมต่อกันได้
เพราะเรามีพื้นที่สเปซตรงนี้เยอะมาก
ค่ะ
อ่ะ เตรียมตัวเข้าบ้านกันดีกว่านะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับมาเลย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สุดยอดครับคุณปุ๊กโอ้โห ไม่ได้เห็นแบบนี้ นานมาก
ค่ะ บริเวณที่คุณแอนดี้ยืนตรงนี้ก็จะเป็นliving area นะคะ
ครับผม
ตั้งแต่เข้ามาคุณแอนดี้ก็จะสังเกตเลยว่าพื้นถึงฝ้าเราเนี่ยสูงมาก ตอนนี้สูงประมาณ 2.9 เมตรเลย และดังนั้นหน้าต่างประตูโดยรอบบ้านเราก็จะสูงกว่าธรรมดาใช่
อืม สูงตามไปด้วย
แล้วก็มีช่องแสงด้านบนด้วย
อืม
บ้านของ Milton Residence จะมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ
อือฮึ
ก็จะมีแบบ Fraser Prescott แล้วก็ Harrington
ครับผม
แบบ Fraser เนี่ยจะอยู่ที่ 265 ตารางเมตร บนพื้นที่
อืม
75 ตารางวาขึ้นไป
ครับ
แล้วก็แบบนี้คือแบบ Prescott เนี่ย จะอยู่ที่ 347 ตารางเมตร
อื
ที่ดิน 92 ตารางวาขึ้นไป
ม
แล้วก็แบบใหญ่สุดเนี่ยคือ
ครับ
Harrington เนี่ยจะอยู่ที่ 406 ตารางเมตรค่ะลงบนพื้นที่
อืม
108 ตารางวาขึ้นไป
ครับ
ก็ของ Prescott เนี่ยข้างล่างก็จะมี มุมที่เป็นเวิร์งเข้าไปประมาณนี้อย่างหลังนี้ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
เราบิวให้ดูว่าไอเดียการตกแต่งก็คือจะเป็นแบบมุมทำ pantry เคาน์เตอร์บาร์ผสมเครื่องดื่ม เวลามีปาร์ตี้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อ่า
ส่วนต่อไปที่ถัดจากส่วน pantry ก็จะเป็นส่วนรับประทานอาหาร ตรงนี้ก็จะ
ครับ
กว้างเลยนะคะ จะเห็นว่าวางโต๊ะกินข้าว8ที่นั่งได้สบายๆ
อืม ว้าว
ค่ะ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของห้องรับประทานอาหารก็จะมีครัว
นี่ ครับ
ซึ่งขนาดของครัวเราก็จะให้แบบ space ขนาดที่ใส่ full option ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเตา
อืม
ไฟฟ้าแล้วก็
ซิงค์
ซิงค์ตู้เย็นเงี้ยค่ะก็คือเอาไปตกแต่งเป็นครัวที่แบบทำอาหารได้เต็มที่เลย
ครับ
ก็คือส่วนครัวเนี่ยเปิดออกไปจะเป็นส่วนของเฉลียงที่เราทำไว้สำหรับเป็นมุมซักผ้าตั้งเครื่องซักผ้าอบผ้าได้ใช่ค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
โดยที่ไม่ได้ตากแดด แล้วมันก็เชื่อมต่อไปกับระเบียงส่วนรับประทานอาหารเมื่อกี้ได้เลย ก็ห้องน้ำก็จะให้ตามนี้เลยค่ะ สุขภัณฑ์และกระเบื้องที่ให้ก็จะเป็นมาตรฐานค่ะ
อืม โอเคสวยครับนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของ
ห้องเก็บของใต้บันได
ใต้บันไดนะครับโอเคไปขึ้นไปชั้น2กันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ก็ตัวพื้นถึงฝ้าเราเนี่ยสูงถึง 3 เมตรกว่า ดังนั้นบานประตูแล้วก็วงกบเราก็ต้องออกแบบให้
สูงตาม
รับใช่
อืม
ไม่งั้นมันจะไม่เข้ากันนะคะ เราก็ด้วยความใส่ใจเป็นพิเศษ เราก็เลยออกแบบให้
อ๋อ
มันมีรูปลักษณ์ที่ คงความเป็น American Luxury Comfort ค่ะ
เข้าใจ แล้ว ว่าเขาจะเป็นแบบนี้เนาะโอ้สวยเก็บรายละเอียดดีมาก
ค่ะ
นะครับ
ตรงนี้เราเรียกมันว่า Corridor Lounge
อ่าฮะ
คือว่า space ตรงนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะยาวๆ แล้วก็เชื่อมต่อไปกับระเบียงด้านนอก
โอ้โหคุณผู้ชม
ค่ะ
จะสวยอะไรขนาดนี้ ดูสิมีบึงด้วยอ่ะโอเคเราไปดู
ค่ะ ค่ะ
Master Bedroom ของเราดีกว่าว่าจะ Master ขนาดไหน
ได้ค่ะ ค่ะ
โอ้โหคุณปู่ครับมองจากตรงนี้ก็เห็นแล้วแบบ เตียงอลังการมาก
<laughs> ค่ะ ตรงนี้เราก็จะตกแต่งให้ดูสไตล์ American Luxury เนี่ยค่ะ แต่ก็
ใช่เลย
ยังแฝงความอบอุ่นไว้ด้วย
นะครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็น balcony ที่เราออกมาภายนอกได้แล้วก็
อือหือ
มีพื้นที่เพียงพอที่จะให้เรานั่งตั้งโต๊ะค่ะดื่มกาแฟยามเช้าอ่านหนังสือนิดๆหน่อยๆ
ครับผม
ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในลักษณะการอยู่กึ่ง indoor กึ่ง outdoor ด้วย
เลิศ
ส่วนต่อไปจะเป็นส่วน walk-in closet อะค่ะอันนี้เราจะบิวตู้เสื้อผ้าไว้ให้ดูว่าวางในลักษณะนี้แล้วก็จะวางโต๊ะแต่งตัวได้
ครับ อืม ครับโอเค
ค่ะ
มาดูสวนห้องน้ำ
ซึ่งตรงนี้เชื่อมต่อกับในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็คือจะเห็นว่าสิ่งที่เราใส่ใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเคาน์เตอร์ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์มาตรฐาน
อืม
ก็คือในบ้าน แบบ Prescott เราก็จะให้เคาน์เตอร์แบบนี้เลย คือเป็นอ่าง
ครับ
ล้างหน้าคู่ his and her แล้วก็
อืม
แบบของเคาน์เตอร์เนี่ยเราดีไซน์ร่วมกับ Modern Form เป็นพิเศษสำหรับ Milton Residence เลย คือไม่มีที่ไหน
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน เป็นห้องนอนแขกหรือเป็นห้องนอนลูกก็ได้ค่ะ
อืมอืม
อันนี้เราก็ตกแต่งให้ดูกลางๆใช้สีแบบสีเทาสีฟ้า
อือฮึ
แล้วก็เล่นลายด้วยวอลเปเปอร์ค่ะ จะเห็นว่าห้องก็โปร่งเพราะว่ามีหน้าต่างถึง2ทิศ
ครับผม
ค่ะ ส่วนอีกห้องหนึ่งเราจัดให้ดูเป็นไอเดียก็คือสามารถทำเป็นห้องทำงานได้
อืม
อันนี้ทำเป็นห้องทำงานที่มันจะเหลือๆเลยนะคะ
เข้าใจได้นะครับ
ก็คือแบบสบาย
อืม
นั่ง relax ทำงานอ่านหนังสือใช้คอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ
จากที่ได้เห็นสวนในบ้านของเราแล้ว ก็สวยแล้วและสวนส่วนกลางครับเป็นไง
ก็สำหรับพื้นที่สีเขียวส่วนกลางเนี่ย
อืม
จะมีพื้นที่รวมเกือบ3ไร่นะคะ2ไร่กว่าๆมีอยู่2จุด
อืม ครับ
คือด้านหน้าแล้วก็ด้านในโครงการ
อืม
แล้วก็สโมสรคลับเฮาส์เนี่ยมีพื้นที่อีกไร่ครึ่งอยู่ข้างหน้าโครงการในคลับเฮาส์เนี่ยเราจะมีสระว่ายน้ำระยะครึ่งมาตรฐานโอลิมปิก
ครับ อืม โอ้โห
<laughs> คือยาว 25 เมตร แล้วก็มีฟิตเนส
นะฮะ
2 ห้อง
อืม
ค่ะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้านหน้า
อืม
ส่วนพื้นที่สีเขียวด้านในก็จะมี pavilion
ครับ
มี จุดชมวิวริมน้ำแล้วก็มีพื้นที่เด็กเล่นด้วยค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้เป็นฮะสร้างไปถึงไหนแล้ว
ก็สำหรับส่วนที่เราเปิด presale เนี่ยจะเป็นส่วนที่เรายืนอยู่ในซอยนี้คือ9หลังนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% ก็คือเปิดขายพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณมีโอกาสเพียงแค่9หลังในตอนนี้ เตรียมตัวนะฮะ <coughs> ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นที่ 12.9 ล้านค่ะ 75 ตารางวา
คุ้มมาก
ค่ะแล้วก็พื้นที่ใช้สอย265 ตารางเมตร
แล้วบ้านหลังนี้นะครับได้
ถ้าตัวนี้เลยพร้อมตกแต่งเนี่ยจะอยู่ที่ 24 ล้านค่ะ
โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง
โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีแถมแอร์แถมเฟอร์นิเจอร์ชนินมูลค่าก็ตามแล้วแต่แบบบ้านตั้งแต่ 800,000 ถึง 1.2 ล้านค่ะ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมครับเชิญครับ
ก็โครงการ Milton Residence รามอินทราเป็นโครงการที่ ทีมงานของสวนหลวงบ้านและที่ดินเราตั้งใจพัฒนามาแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างค่ะยังไงเนี่ยอยากให้เข้ามาดูกันก่อนค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยคุณปู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชอบไหมครับผมว่าคุณต้องชอบแน่นอนมาขับรถมาดูกันได้เลยนะครับหลังรายการจบนะครับที่นี่ Milton Residence รามอินทราครับอยู่ใกล้แค่นี้เองส่วนตอนนี้เดี๋ยวจะย้ายเข้าไปในเมืองบ้างดีกว่าเพื่อให้คุณได้เข้าไปสัมผัสกับความเป็นรัชดาที่ ไม่เหมือนรัชดาเลยพอเข้ามาอยู่ในโครงการสักครู่เดียวครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย สิรินเฮาส์บางนา บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ ราคาเริ่มต้น 2,850,000 บาท โทร 1622 คาซารูน่าเมสโต คอนโดหรู 31 ชั้นติดเซ็นทรัลชลบุรีสระว่ายน้ำชั้น 27 ที่จอดรถ 100%เริ่ม 1,600,000 บาท เดอะรีโวลาดพร้าว 48 แยก 2 เพียง 5 ยูนิตสุดท้าย เริ่ม 1,790,000 บาท โทร 090-594-4492
ถ้าที่อยู่อาศัยที่คุณกำลังมองหาอยู่นะครับจะต้องเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็และยิ่งใกล้รถไฟฟ้า MRT ผมบอกเลยครับมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยโอ้โหใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายทุกๆด้านเลยนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช้อยที่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับเพราะที่นี่บอกเลยว่าเย็นสบายดีรัชดา 30 รอต้อนรับคุณอยู่แล้วครับ สวัสดีพี่ต๊อบครับ
สวัสดีครับ
พูดไม่ได้แล้ว เฮียต๊อบ
โอ้
ไม่เอาอ่ะป่าต๊อบเลยแล้วกัน
ไม่ถึงขนาดนั้น
นี่คือเจ้าพ่อแห่งลาดพร้าวรัชดาจริงๆวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงให้พี่ต๊อบพาเราเดินดูบ้านนะครับและเล่าไปด้วยว่ามีอะไรบ้างที่นี่ใหญ่มากมีทั้งหมดกี่ฟลอร์เนี่ย
อ่า พาชมหน่อยครับได้ ก็3ชั้น
3 ชั้นเลยนะ
แล้ววัสดุดีๆทั้งนั้นคือเหมือนเกรดนำเข้าหมด
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเช่นเนี่ยอย่างหินที่คุณแอนดี้เหยียบอยู่เนี่ยเป็นหินคอเรล่า
ครับผม ครับผม
คือแพงและดีจริง
โอเคแล้วอย่างนี้นี่พื้นที่ยังไงอะพี่ทั้งหมดโดยรวม
ๆทั้งหมดประมาณ330ตารางเมตร3ชั้น
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่คือบ้านเดี่ยวนะ
บ้านเดี่ยวผนังไม่ติดใครอยู่แล้วส่วนตัวเมื่อเทียบกับราคากับวัสดุนี่ถือว่าโอเค
โอ้ แหลมเลย
แหลมเลย
โอเคได้
มาดูวัสดุครัวนิดนึงนี่ทั้งตู้ลอยทั้งแขวนนี่เราก็ให้ไปเลย
นะครับ ให้เลย
ใช่ครับ
เตาอบก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
brand new เลยนะฮะ
มาตรฐานยุโรปเลยพวกนี้
โอเคและส่วนตรงนี้ล่ะ
นี่
อันนี้ให้ปะ
ให้
มาส่วนของนี่ครับโต๊ะทานข้าวนะฮะแล้วก็มีเขาเรียกว่าโซฟานั่งดูทีวีอยู่
ครับ
ตรงนี้ห้องรับแขก
sofa bed พวกนี้ก็มาตรฐานยุโรปหมดไปเดี๋ยวเราไปดูประตูก่อนไหม
นี่จะบอกว่าประตูหน้าบ้านพี่ไม่เหมือนใครเลย
เราออกแบบเองตั้งใจเป็นไม้จริงแล้วก็คุณดูความหนาวงกบเดี๋ยวคุณแอนดี้แล้วนี่ก็ไม้เนื้อดีเลยไม้สัก
นะครับโอ้โหนี่อันนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆ double volume นะ
คือสร้างให้มันสูงหน่อย
ดีเลย
เราคิดงานก็ได้โปร่ง ก็อันนี้ดูไม้บันไดก็หน้ากว้างหมดนี่ก็เป็นไม้แท้หมดขึ้นไปจนถึงชั้น3เลยนะครับ
โหพี่ต๊อป
ก็คืออันนี้เป็นส่วนทำงาน
อันนี้ master เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอดูหน่อยนะ
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของผมนี่
โอ้โหดูนี่ครับนอนห้องนี้แล้วบินได้มีปีกด้วย
โม อันนี้ ใช่ใช่ ก็อันนี้จะเป็นส่วนที่ขอแนะนำว่าส่วนที่ห้องน้ำกับห้องนอนนี่คือจะมีความสุขมากถ้าสำหรับบ้าน show house เนี่ยเราอยากจะให้เดินมาที่ห้องน้ำแล้วออกมาแต่งตัวก่อนเนาะอันนี้เราจะแถมแอร์ให้ด้วย
<laughs> ครับ แล้วก็ดูครับมีการแยกนะฮะส่วนเปียกส่วนแห้งดีแล้วก็
นี่ผมทำแบบโรงแรม5ดาวเลย
ใช่ไหม
คือมีอ่างอาบน้ำกับไว้ shower แล้วก็เป็น rain shower อย่างนี้
เลิศมากพี่ต๊อปมันต้องอย่างนี้ดิ
และอันเนี้ยก็
โอ้โห
เป็นส่วนแต่งตัวแล้วก็ทำเหมือนร้านเสื้อผ้า
เลิศ
แบบที่อิตาลีอ่ะถ้าเวลาวางสร้อยเวลาวางอะไรก็
เลิศ
มีลิ้นชักเนคไทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ทำเหมือนร้านขายเสื้อผ้าให้หมดไปเลย อัน
มาดูครับ
นี้อาจจะเป็นลูกสาวหรือว่า เป็นเพื่อนอะไรมานอนก็ได้ก็คือทำให้แบบดูหรูหน่อย นะ
แล้วก็มีระเบียงสามารถออกไปเทควิวได้
ใช่
นะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องลูกชายนิดนึงแมนๆหน่อยก็เลยไว้หน้าบ้านไง
คุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะฮะของพี่ต๊อปเนี่ยที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมันแหวกแนวจากเดิมๆไปเลยบ้านจริงๆแล้วมีกี่แบบอะ
บ้านเนี่ยมีแบบนี้แบบเดียว
แบบเดียวเลย
แต่ว่าพื้นที่ไม่เท่ากัน เพราะว่าเรามีแค่8หลัง
แต่ และกำลังขายอยู่ด้วย <laughs> ที่ให้มาดูนี่คือขายนะครับ
<laughs> ผมขายครับ
นี่ขายหมดโอ้โหสุดยอด
ขายไม่แพงด้วยครับ
นะฮะอ่ะพูดกันขนาดนี้แล้วไม่แพงเนี่ยเท่าไหร่
หลังเนี้ย20 ล้านนี่แพงสุดนะ
อันนี้แพงสุดแล้ว
แพงสุดถูกสุดนี่ผมเริ่มต้นประมาณ13 ล้าน 99นี่หมดแล้วตอนนี้มี14 ล้านกว่าก็มาคุยกันได้
คุณผู้ชมนี่ถือเป็นโอกาสทองแล้วคุณอยากอยู่เย็นสบายดี
ใช่ครับ
<laughs> ก็มาดูกันได้โอเควันนี้ขอบคุณพี่ชายผมมาก
ใช่ครับ ยินดีครับ
มีคนเขาบอกว่านะครับปัญหาเนี่ยมันเหมือนเม็ดทรายครับเม็ดทรายก็มีอยู่เยอะเนาะแต่เม็ดทรายเนี่ยมันแค่นี้ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวครับปัญหามาปัญญามีอะไรก็แก้ได้หมดครับโอเคฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยแล้วกันทำทุกอย่างนั้นต้องมีสตินะครับ ถ้าคิดถึงผมอย่าลืมนะครับในช่วงวันที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยสามารถแวะไปดูที่ YouTube กันได้และอย่าลืมกด Subscribe ครับเดี๋ยวจะส่งวิดีโอเจ๋งๆนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับบ้านอะไรที่มีสาระเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็ส่งไปที่อีเมลของคุณเลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ใน Facebook เราด้วยนะครับวันนี้ Home Buyers Guide ทำเลได้เด่นโครงการได้ดีต้องลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยร่ำรวยลาไปก่อนสวัสดีครับ